นี่ค่ะไอศครีม
รีวิวไอศครีมเหรอ
ไม่ให้กินนะ อืมนี่อ่ะ ใช่
ให้น้องอีกให้น้องอีกให้น้องอีก มินมินมินให้น้องอีกเนาะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อะไร
ไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ
ไอศครีมอะไรคะ
ไอศครีมช็อกโกแลต
โอ้
มินให้น้องกินด้วยแล้ว
เหมือนกันมากเลยนะคะแต่
เย็นไหมเย็นไหม
นี่สิค่ะ แต่ไม่เย็นนะคะ
ฮะ
มันเป็นสีนี้ค่ะ สีช็อกโกแลต
อ่า เย็นขึ้นไหม
กิน
เย็นเสร็จก็ไม่โมโหใช่ไหม
น่า
อันนี้ของน้องมี่ นี่ของน้องมี่ นี่ของ เอาอย่าอย่าให้โดนเสื้อนี่ของพี่ นี่ของพี่ นี่ของพี่ นี่ใส่ใส่ในนี้แหละ แกะใส่
เก็บไว้ในกระเป๋าของเก็บไว้ใน
อ๋อ
วิดีโอที่สองพันห้าร้อย
ไม่น้องด้าแกะใน แกะในนี้
อ่ะ นี่ของน้อง
จ้ามารีวิวมา
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อยอ่ะ